สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 64 นะครับ โจทย์กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิด 0 ถึงเปิด 6 และกราฟของ f' เป็นดังรูปนะครับ ก็คือกราฟนี้ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง แล้วก็ให้ choice มานะครับ ก็ให้เราเช็คทีละ choice เริ่มจากข้อ 1 ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งข้อนี้มีคำว่าจุดวิกฤตนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะหาคำว่าค่าวิกฤตก่อน นิยามของคำว่าค่าวิกฤตนะครับ ค่าวิกฤตคือค่า x ที่ทำให้ f diff นะครับเป็น 0 หรือ f diff นะครับหาค่าไม่ได้นะครับ มีอยู่ 2 อย่าง ทีนี้จากตัวที่เขากำลังหาอยู่เนี่ย คือเขาบอกว่าตรงที่ x เท่ากับ1เนี่ย มีจุดวิกฤตที่ x เท่ากับ1จริงไหมนะครับ ถ้าเราดูตามนี้นะครับ จุดวิกฤตเนี่ยจะมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ ก็คือมีจุดนี้ที่เราบอกได้ว่า f diff 1หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้เนื่องจากว่าณตรงนี้นะครับ1เนี่ยเป็นจุดโปร่งทั้งคู่นะครับ f diff 3ตรงนี้นะครับ มันได้ 0 แล้วก็ f diff 4ก็ได้ 0 พวกนี้มันคือค่าวิกฤตหมดเลยนะครับ คือตัวที่สามารถเป็นค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีจุดวิกฤตที่ x เท่ากับ 1 จริงไหมคำตอบก็เลยจริงนะครับ ส่วนข้อ 2 ในการหาค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ในการหาค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เราบอกว่ากราฟที่โครงสร้างที่เป็นต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ มีโครงสร้างรูปร่างอย่างนี้ แล้วจุดนี้จะเป็นจุดที่มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งตัวนี้ความชันจะเป็น0ความชันเป็น0คือ f diff x เป็น0นะครับ แล้วความชันจากฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันเป็นความชันที่เป็นน้อยกว่า0กับตัวนี้คือความชันมากกว่า0นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าหากว่าเรามองจากเลข3นะครับ จากเลข3เราบอกได้ว่าขอโทษครับเขาให้เช็คที่1กับ4นะครับ ถ้าพี่แบงค์มามองที่เลข4ก่อน เพราะว่า f diff 4ได้0สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้ว่า f diff 4เท่ากับ0แต่ข้างเคียงของ4ซึ่งข้างซ้ายมือเนี่ยตรงช่วงนี้ความชันเนี่ยก็คือ f diff แถวแถวนี้มีค่าเป็นน้อยกว่า0หมดเลย ส่วนความชันตรงแถวแถวนี้ที่มันเป็น f diff 4บวก มันมีค่ามากกว่า0นะครับก็คือเกินน้อยกว่า4ลงมานิดนึงเกินกว่า4ขึ้นไปนิดนึง ดังนั้นจึงบอกได้ว่าโครงสร้างของรูปนี้ f diff 4เนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นว่า x เท่ากับ4ทำให้เกิด ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับในโครงสร้างของรูปร่างที่เป็นแบบนี้นะครับ ตัวรูปร่างที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เช่นกัน นะครับโดยจุดนี้จะเป็นจุดที่ความชันหาค่าไม่ได้ นะครับความชันหาค่าไม่ได้ แต่ตรงแถวนี้มันคือความชันที่น้อยกว่า0ตรงแถวนี้คือความชันที่มากกว่า0ดังนั้นตอนนี้เขาให้เช็คที่ x เท่ากับ1ซึ่งเรารู้ว่า f diff x 1เป็นการที่หาค่าไม่ได้ นะครับเราก็รู้ว่า f diff 1หาค่าไม่ได้ ทีนี้ จากรูปภาพตัวนี้ f diff 1ลบ มันก็คือตรงแถวแถวนี้นะครับความชันมันเป็นลบ1อยู่ ก็คือความชันมันเป็นลบ ส่วน f diff 1บวกก็คือแถวแถวนี้นะครับความชันมันมีค่ามากกว่า0ดังนั้นมันก็เข้าโครงสร้างกับรูปนี้พอดีนะครับจึงบอกได้ว่า x เท่ากับ1ก็ทำให้เกิดค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เช่นกันนะครับ ดังนั้นในข้อนี้ ข้อ2เลยเป็นค่าข้อที่ถูกต้องนะครับ ส่วนข้อ3ในการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์นะครับ เราบอกว่าค่าสูงสุด ต่ำสุดค่าสูงสุดสมบูรณ์ แล้วก็ ค่าต่ำสุดสมบูรณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขากำลังเช็คในช่วง2ถึง5จากคำพูดว่า f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนช่วง0ถึง6นั่นหมายความว่าเวลาเราพลอตกราฟยังไงก็ตามนะครับเวลาในช่วง0ถึง6เนี่ยมันหาค่าได้ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเราสโคปมาแค่2ถึง5ยังไงยังไงมันก็ต้องมีจุดที่มันสูงที่สุดกับจุดที่ต่ำที่สุดแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างกราฟเฉยๆนะครับ คือตัวอย่างไหนล่ะที่มันจะไม่มีค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดสมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากบอกว่าในช่วง2กับ5นี้ มันกลายเป็นกราฟที่มันขึ้นไปแบบนี้ มันลู่ขึ้นไปเรื่อยๆเฉยๆ แต่ตรง5มันหาค่าไม่ได้ อย่างเงี้ยมันจะไม่มีค่าสูงสุดสมบูรณ์นะครับ อย่างเงี้ยจะไม่มีค่าสูงสุดสมบูรณ์ หรือแม้แต่ตัวนี้ถ้าหากว่าเมื่อกี้เราบอกว่าตรงช่วงนี้คล้ายๆกับกราฟ x กำลัง3นะครับ เป็นรูปร่างแบบนี้ ตรงเลข2ตัวนี้ก็ไม่มีค่าต่ำสุดสมบูรณ์นะครับ เพราะมันต่ำลงไปเรื่อยๆ แต่มันไม่โดนที่2ดังนั้นในข้อนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ตรงจุดนี้ก็หาค่าได้ ตรงจุดนี้ก็หาค่าได้ ดังนั้นยังไงก็ตามมันมีสูงสุดสมบูรณ์แล้วก็มีต่ำสุดสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ข้อ3ก็เลยถูก ส่วนข้อ4ถ้าเรามาพูดถึงข้อ4นะครับ การหาฟังก์ชันเพิ่ม ในฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มหมายถึงความชันมากกว่า0ซึ่งก็หมายถึง f diff ต้องมากกว่า0นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่าในช่วง 1 ถึง 3 เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหม ก็สังเกตได้ว่าตรงช่วง 1 ถึง 3 เนี่ย ความชันยังอยู่ในช่วงบวกหมดเลยนะครับ อย่าลืมว่าตัวนี้คือความชันนะครับ แกน y มันคือความชันอยู่ เพราะฉะนั้นในข้อ 4 จึงยังเป็นข้อที่ถูกอยู่นะครับ ส่วนในข้อ 5 คำว่าฟังก์ชันคงตัวนะครับคำว่าฟังก์ชันคงตัว หมายถึงมันไม่ลด แล้วก็ไม่เพิ่ม ซึ่งจริงๆแล้วฟังก์ชันที่มันไม่ลดไม่เพิ่มนะครับ มันจะเป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับ ก็คือเป็นเส้นแบบนี้ ซึ่งเส้นแบบนี้นั้นความชันมันเป็น0หรือพูดง่ายๆก็คือ f diff x ต้องเท่ากับ0นะครับ ปรากฏว่าบนช่วง0ถึง1ความชันมันได้ลบ1นะครับ ความชันในช่วงนี้มันได้ลบ1ซึ่งมันไม่เท่ากับ0นะครับ ดังนั้นในข้อ 5 ฟังก์ชันค่าคงตัวบนช่วง0ถึง1หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อ 5 นะครับ ข้อนี้ก็มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาที่ปกติเรามักจะไม่ค่อยเจอ ก็คือตรงที่ f diff หาค่าไม่ได้ แล้วก็รูปนี้นะครับ ยังไงเนี่ยลองศึกษารูปนี้ดู พี่แบงค์ว่าเรานานๆจะเจอทีนึงนะครับ อันนี้อาจจะต้องลองหาข้อมูลอ่านเพิ่มเติมนิดนึง ส่วนตัวนี้รูปนี้เป็นรูปปกติที่เราเป็นรูปพื้นฐานที่เราศึกษากันอยู่แล้วเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การหาค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์ นะครับ ในการหามันจะต้องหาที่ขอบได้สองข้างแล้วมาเปรียบเทียบกับสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ถ้าขอบมันหาค่าไม่ได้ มันก็อาจจะไม่มีนะครับ อาจจะไม่มี ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบข้อ 5 นะครับ